โปสเตอร์ใบนี้พอพอไปดูหนังเรื่องนี้โปสเตอร์ใบนี้แม่ง มีพลังมากขึ้นพอสมควรเลยนะครับ
Im Osten steht unser Morgen.
เรื่องราวของ The Zone of Interest เนี่ยเป็นหนังที่ผมอ่ะตั้งใจอยากจะดูมาตั้งแต่ รู้แล้วว่ามันมีหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มันได้ชิงออสการ์ด้วยนะครับมันยิ่งทำให้ value ของหนังเนี่ยน่าดูขึ้นอีกเป็นกองเลยนะครับแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ต่อให้ไม่ไม่มีดีกรีออสการ์เนี่ยผมก็ค่อนข้างจะสนใจอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับด้วยความที่โดยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นแฟนหนังสงครามโลกในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ถึงกับแบบโอ้โหเป็นแฟนพันธุ์แท้เจอผมถามเรื่องหนังสงครามโลกจะรู้หมดก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่าก็อยู่ในหมวดหนังที่ค่อนข้างสนใจในในในฝั่งของสงครามโลกโดยเฉพาะครั้งที่สองนะครับซึ่งผลพลอยได้ก็คือประเด็นหนังค่ายกักกันนาซีเนี่ยมันก็เลยพ่วงต่อแล้วได้ดูด้วยประมาณหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่แฟนหนังนาซีนะเพราะหนังนาซีหนังที่มันเกี่ยวกับค่ายกักกันเนี่ยมันมันมันดูแล้วมันดิ่งเนาะมันดูแล้วมันดิ่งพอสมควรแต่ว่าเออถ้าเป็นฝั่งของสงสงครามโลกเป็นการรบเป็นหนังทหารอะไรเงี้ยเออจะจะค่อนข้างจะติดตามพอสมควรกลับมาที่เอ่อเรื่องราวของค่ายกักกันนาซีเนี่ยเอ่อหนังที่เป็นหนังโด่งดังเนี่ยที่ทุกคนรู้จักอ่ะโอเคผมผ่านมาหมดแล้วนะครับก็เป็นพวก Schindler's List นะครับชื่อไทยชะตากรรมที่โลกไม่ลืม The Boy in the Striped Pyjamas นะครับเด็กชายในชุดนอนลายทางนะครับแล้วก็ Life is Beautiful ยิ้มไว้โลกนี้ไม่สิ้นหวังไม่สิ้นหวังอะไรวะ <laughs> นะครับเออหนังสูตรเหล่านี้เออก็ดูมาบ้างแล้วแล้วเราก็รู้แล้วว่าไอ้มวลอากาศ เออสิ่งที่เกิดขึ้น ในค่ายนาซีเนี่ยมัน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 เลวร้ายมันโหดร้ายประมาณไหนนะครับซึ่งพอได้ยินว่ามันมีหนังเรื่อง The Zone of Interest วิมานนาซีเนี่ยก็สนใจ แล้วยิ่งพอเริ่มได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นบ้านที่อยู่ข้างๆกำแพงติดกับเอ่อค่ายกักกันโดยที่เราจะไม่เห็นภาพความรุนแรงอะไรเลยเนี่ยยิ่งทำให้อยากดูขึ้นมาอีกเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็เริ่มเริ่มจะอิ่มตัวกับการได้เห็นใดๆก็แล้วแต่ใน Schindler's List ใดๆก็แล้วแต่ใน The Boy in the Striped Pyjamas นะครับแล้วก็ Life is Beautiful นะครับหนักมากใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีความรุนแรงเสียงโหยหวนแล้วก็ภาพทรมาน คนตัวแห้งๆนะครับภาพศพที่ถูกจับโยนกองกองแล้วเผาอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกอิ่มตัวกับสิ่งเหล่านี้แล้วแต่ก็ยังสนใจอะไรแบบนี้อยู่เนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นเรื่องราวของบ้านพักราชการรูดอล์ฟเฮิร์ตนะครับแล้วก็คุณภรรยาชื่อเฮดวิกนะครับที่มีครอบครัวที่มีกำแพงชื่อว่าติดกับค่ายกักกันเลยนะครับซึ่งภายในรั้วบ้านเนี่ยในบ้านเลยนะในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะมี การทำระบบนิเวศที่ดีนะครับหมายความว่า ในบ้านเนี่ยคุณภรรยาเนี่ยเออที่เป็นศรีภรรยาเป็นแม่บ้านเนี่ยนะฮะก็มีการทำสวน มีการทำปลูกดอกไม้นะครับถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะพืชสวนผสมอะไรประมาณนั้นนะครับเรียกได้ว่ามันก็สอดคล้องกับชื่อไทยนะครับก็คือวิมานนาซีคือในรั้วบ้านนี่ก็เหมือนตามรูปเลยนะครับมีต้นหญ้ามีสระว่ายน้ำมีเด็กๆมาเล่นมีผลไม้มีดอกไม้มีหมาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างดูดีไปหมดนะครับมันก็คือชีวิตของอีตาข้าราชการชั้นสูงทหารชั้นสูงคนนี้นี่แหละกับครอบครัวนี่คือหนึ่งในแกนแรกของหนังแล้วกันนะครับในฉากหน้าที่เราได้เห็นเชื่อว่าผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้แล้วแหละว่าเอกลักษณ์ที่จริงๆของหนังเรื่องนี้ที่เขาโปรโมทอ่ะคืออะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วกันนะครับเราฟังไปพร้อมๆกันเราคุยไปพร้อมๆกันนะครับสิ่งที่โดดเด่นที่บอกนั่นก็คือแกนที่สองของหนังนะครับที่ขนานไปนั่นก็คือเรื่องราวของเสียง
Ja, die Azaleen da.
เมื่อบ้านเนี่ยมันติดอยู่กับรั้วของค่ายกักกันน่ะไม่ต้องอะไรอ่ะแค่บ้านเราอ่ะที่มันอยู่ใกล้วัดในระยะห้ากิโลเมตรสิบกิโลเมตรหรือแม้กระทั่งไกลกว่านั้นน่ะกลางคืนเราได้ยินเสียงเวลามีงานวัดอะอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้สถาน ศาสนาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินเสียงสวดแล้วไกลเลยกับค่ายกักกันที่บ้านอยู่ใกล้ๆนะครับเป็นสิ่งที่เขานำมาเสนอนะครับว่ามันมีเสียงใดๆเนี่ยขึ้นเป็นแกนที่สองขนานไปกับแกนแรกของหนังตลอดเวลาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยฮะมันไม่มีภาพแต่มันจะสะท้อนออกมาในทางเสียงที่เขาฉายเห็นว่าคนในบ้านเนี่ยเขาก็เหมือน ไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรแล้วอ่ะเออไม่ว่าจะเป็นเสียง ร้องเสียงแปลกๆหรือแม้กระทั่งเสียงโหยหวน เสียงปืนเสียงขึ้นเครื่องยนต์นะครับอะไรก็แล้วแต่มันถูกเล่าไปพร้อมๆกันโดยที่จะบอกว่าโดยทางเทคนิคเนี่ยที่น่าชื่นชมคือมันไม่ตีกันคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกว่าแกนแรกมันเล่าเนื้อเรื่องของหนังว่าเนื้อเรื่องของครอบครัวนี้มันมันมันเกิดอะไรขึ้นแกนที่สองคือระหว่างที่เขาฉายภาพไอ้ครอบครัวเนี้ยตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมันจะมีเสียงของแกนที่สองของค่ายนาซีมาตลอดเวลาเออเสียงโหยหวนเสียงอะไรเหล่านี้แต่กลายเป็นว่าเอาเฉพาะโดยทางเทคนิคนะมันไม่ตีกันเออคนที่ยังไม่ดูเนี่ยหรือได้ฟังประมาณนี้มันจะว่าเสียงไม่ตีกันเหรอวะโดยทางเทคนิคสำหรับผมมันไม่ตีกันหมายความว่ามันไม่รบกวนกันนะครับความรู้สึกผมเป็นอย่างนั้นนะแล้วพอดูเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสะท้อนไปถึงความอัศจรรย์ของผู้กำกับนะครับนั่นก็คือคุณโจนาธานเกรเซอร์ความมหัศจรรย์ของผู้กำกับก็คือเขากล้าทำได้ยังไงครับถ้าหนังมันทำออกมาไม่ไม่ลงตัวเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเสียงทั้งสองเนี่ยมันตีกันไปหมดแล้วมันจะกวนกันไปทั้งเรื่องเลยจนไม่รู้ว่ามึงมึงจะเอาอะไรกันแน่ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะมันมันจะเป็นหายนะของหนังเรื่องนี้ทันทีที่น่าชื่นชมคือมันกลับไปด้วยกันได้บนความขัดแย้งขัดแย้งแบบแย้งโคตรๆเลยซึ่งจังหวะมันลงตัวนะครับเช่นเสียงวอลลุ่มปืนเนี่ยมันมันก็ไม่ดังมากมันจะเป็น ปั้งแบบคนดูอย่างเราคือเขากำลังเล่นน้ำเล่นอะไรมันจะมีเสียงปั้งมาอย่างเงี้ยเราสามารถคนดูอย่างเราเราเราสัมผัสได้เลยว่ามันเป็นระยะที่เขาทำการบ้านมาแล้วแน่ๆนะครับในขณะที่กำลังยืนเล่นอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะมีเสียงปั้งประมาณนึงแล้วมันจะก้องพอดี อะไรอย่างเงี้ย หรือมันจะมีเสียงโหยหวนอะไรบางอย่างแทรกมากับเสียงทารกกระจองงอแงที่เกิดขึ้นในบ้านที่โคตรน่ารำคาญเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาตั้งใจแหละระหว่างเนี้ยมันจะมีรอยต่ออะไรบางอย่างที่เป็นช่วงเงียบแล้วมันจะมีเสียงโหยหวนหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาจากฝั่งนู้นตลอดเวลานะครับเสียงความสุขในการละเล่นนะครับการชวนกันดมดอกไม้หอมๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่คนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาทุกข์ทรมานแสนสาหัสในระยะแค่ไม่กี่เมตรเพียงแค่มันมีกำแพงสูงๆอ่ะกั้นอยู่แม้กระทั่งอ่ะภาพเนี้ยภาพเนี้ยที่ทุกคนเห็นนะครับโอเคภาพกว้างๆเราจะเห็น ไอ้เจ้าของบ้านที่เป็นนาซีอ่ะใส่ชุดอื่นยืนดูครอบครัวกำลังมีความสุขอ่ะแต่คุณเห็นควันข้างหลังไหมครับอ่านั่นแหละผมไม่บอกว่ามันคือควันอะไรนะมันต่อยอดกับเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยที่ผมบอกในตอนต้นว่ามันเหมือนมันเหมือนมีแกนหนึ่งกับแกนสองที่มันขนานกันไปแต่มันซิงค์มันซิงค์ด้วยภาพด้วยเสียงแล้วมันก็มีเนื้อเรื่องที่มันซิงค์กันด้วยเช่นบทสนทนาบางอย่างในบ้านหลังเนี้ยที่เขานอกรอบคุยเรื่องงานกันคุยเรื่องข้อเสนอกันอืมพอหลังจากคุยเสร็จเนี่ยมันก็จะมีบรรยากาศอะไรแบบเนี้ยให้เห็นเพื่อเป็นการต่อยอดจากบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้เออซึ่งเขาไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้เซตฉากขึ้นมาแบบไม่มีเหตุมีผลทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหนังทั้งเนื้อเรื่องของบ้านหลังนี้กับเสียงที่เกิดขึ้นมันต่อเนื่องกันหมดเออซึ่งผมว่าตรงนี้มันเป็นความความฉมังของผู้กำกับมากๆเลยทีเดียวเพียงแค่กำแพงกั้นแค่อันเดียวอ่ะเออมันเป็นความรู้สึกที่มันค่อนข้างต่างกันมากเลยทีเดียวและประเด็นกำแพงเนี้ยอันนี้ผมเชื่อเองเลยนะครับว่าผู้กำกับเนี่ยเขานำมาขยายความในเชิงเปรียบเทียบด้วยนะครับในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยโหมันผมมาพูดถึงตรงนี้มันไม่หมายความว่ามันจะต้องปีนกระไดดูอะไรอย่างนี้นะครับมันดูแล้วมันสามารถนึกต่อได้เลยว่าเออมันกำแพง ที่กั้นระหว่างบ้านที่มีความสุขกับความทุกข์แสนสาหัสในฝั่งนู้นน่ะเออมันเปรียบเทียบอะไรบางอย่างได้แล้วมันก็มีการเปรียบเทียบอะไรบางอย่างในเชิงของความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้วยนะครับในเวลาเดียวกันที่หนังเล่าไปพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันจึงทำให้เราเชื่อได้ว่าการที่เขาหยิบวิธีต่างๆของผู้กำกับมาใช้วิธีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำเอาโกโก้เราเชื่อได้เลยว่ามันคือการถ่ายทอดที่เชื่อว่าสุดความสามารถที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เออแล้วมันออกมาดูเหนือชั้นในเชิงงานศิลปะภาพยนตร์ที่เขาจะทำได้จริงๆมันสะท้อนให้เห็นว่ารางวัลออสการ์ที่เขาได้นะครับมันพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณ ผู้กำกับเนี่ยโจนาธานเกเซอร์เนี่ย แกเป็น filmmaker ของจริง แล้วผมเชื่อว่าไอ้วิธีการนำเสนอแบบเนี้ยไม่น่ามีใครสามารถทำแบบนี้ได้เป็นครั้งที่สองได้ดีขนาดนี้นะ มีคนทำอีกไหมอาจจะมี แต่ทำได้ดีขนาดเนี้ยผมว่าหาได้ยากและไม่น่ามีใครทำได้อีก อย่างน้อยก็เนี่ยในห้าปีสิบปีเนี้ยต่อจากเนี้ยไม่น่ามีใครทำได้อย่างเขาอีก ถึงขนาดว่าไอ้เรื่องเสียงเนี่ยที่เราเข้าไปดูในหนังอ่ะมันทำให้ประเด็นผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังรายการนี้แล้วก็ติดตามเพจหนังหลายๆเพจอ่ะจะเห็นประเด็นเรื่องเบื้องหลังของหนังแม้กระทั่งอ่าที่คุณจีนนำเสนอไปในอ่า รายการ Major Movie Party คืนขยี้หนังอ่ะประเด็นเรื่องเบื้องหลังที่เขาซ่อนกล้องจำนวนมากไว้ในห้องแต่ละห้องอ่ะแล้วไม่มีทีมงานเบื้องหลังเลยอ่ะพอเขาซ่อนกล้องเสร็จแล้วเขาสั่ง action ทุกคนในบ้านเล่นไปเลยมึงอยากเล่นมึงเล่นไปเลยแล้วทีมงานผู้กำกับเบื้องหลัง จะไปอยู่ที่ห้อง control แล้วก็จะเต็มไปด้วยจอจอแต่ละกล้องมอนิเตอร์แต่ละกล้องอ่ะแล้วดูว่าใครเล่นเป็นยังไงบ้างออกจากห้องนี้ไปห้องนั้นออกจากห้องนั้นมาที่สวนออกจากห้องนี้ไปห้องน้ำบิดประตูนี้เดินเข้าห้องนี้เหมือนเราดูกล้องวงจรปิดอ่ะ เออซึ่งผมไม่รู้เขา switcher ตรงนั้นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือวิธีการทำงานที่ก่อนที่หลายๆคนได้ดูอ่ะคิดว่าเออมันเป็นวิธีการที่น่าสนใจมันทำให้เบื้องหลังอันนี้ดูธรรมดาไปเลยพอเราเห็นว่าพระเอกของเรื่องสำหรับผมเนี่ยมันคือเรื่องของเสียงใส่มาแบบถูกที่ถูกเวลาจริงๆฮะอย่างที่ผมบอกว่าผมเชื่อว่าเขาคำนวณระยะทางแน่นอนว่าระยะทางประมาณเนี้ยมันจะเสียงเกิดขึ้นประมาณเนี้ยแล้วมันจะมีการ research แน่นอนว่านักโทษประเทศเนี้ยเขาโหยหวนแบบไหนนะเครื่องยนต์ประเภทนี้มันอยู่ประมาณเนี้ยมันคืออะไรนะเสียงปืนรุ่นนี้อย่างนี้มันยังไงนะแล้วบริกรรมทั้งหลายที่เป็นการทรมานมันจะเกิดขึ้นช่วงไหนนะอะไรเงี้ยผมว่าเขาทำการบ้านมาหมดแล้วล่ะแม้กระทั่งอ๋อเรื่องสกอร์เรื่องสกอร์เนี่ยไม่มากแต่ผมสารภาพเลยว่าผมหลอนจนถึงเวลาเนี้ยตอนจบเรื่องผมอะรู้สึกว่าเออไหนๆมันก็จบแล้ว end credit ขึ้นแล้วแต่มันมีสกอร์บางอย่างที่มันมันยังอยู่อ่ะเออผมก็เลยขอนั่งฟังต่อยันจบเอายันแบบเปิดไฟสว่างเลยไหนๆก็เขาต้องการจะเปิดเพลงต่อเปิดสกอร์ต่อให้เราดูต่อแล้วเนี่ยเราก็นั่งฟังฟังฟังไปจนผมนั่งจนเป็นคนสุดท้ายของโรงอ่ะผมน่าจะเป็นคนโรงผมมองไปผมผมนั่งบนสุดผมมองไปไม่เห็นคนแล้วเออพยายามจะนั่งฟังให้จบ เฮ้ย ยอมรับเลยฟังไม่จบไม่ไหว เออไม่ไหวต้องเดินออกเพราะว่าโหสกอร์มันทำงานจริงๆไม่ใช่หนังผีนะแต่นั่งไปนานๆรู้สึกโอ้ไม่ไหวว่ะมันกดดันมันกลัวมันอะไรไปไม่รู้อ่ะเออเขาเขาเขาเลือกได้แน่นแน่นจริงๆคือสกอร์เนี้ยก่อนที่เป็นเป็นสกอร์ยาวๆตอนท้ายจนจบ end credit อ่ะมันมีสกอร์หนึ่งที่มันเขาเอาไว้ใช้ในหนังอ่ะมันเป็นแค่ beat beat เดียวอ่ะ แต่เอามาย้ำๆอะโอ้โหมันมันหนักหนาสาหัสมากจริงๆแต่ว่าสิ่งที่ผมบรรยายมาทั้งหมดเนี้ยมันหน่วงมันอึดอัดมันกระอักกระอ่วนเนี่ยมันคือความสำเร็จของการนำเสนอที่มันทำงานกับเราจริงๆนะครับผมถึงบอกว่าเนี่ยมันคือการซื้อประสบการณ์จริงๆมีคนถามผมว่าไอ้ดู The Zone of Interest สนุกไหมเนี่ยผมตอบไม่ถูก ผมตอบผมบอกได้ว่ามันคือการซื้อประสบการณ์การดูหนังในโรงภาพยนตร์จริงๆนอกจากเรื่องเสียงที่มันเป็นพระเอกของเรื่องนี้แล้วเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ต้องกังวลนะครับเนื้อเรื่องอย่างที่บอกว่ามันคือชีวิตของข้าราชการทหารชั้นสูงที่ต้องเจอเรื่องราวความผูกพันของหน้าที่แล้วก็ครอบครัวนะครับเรื่องเรื่องมันประมาณนี้เลยเราแค่ตามๆมันไปอ่ะ ไม่ได้ยากแต่เพียงแค่ว่ามันมีเหตุมีผลที่เขาจะต้องเล่าเรื่องนี้เพื่อ นำไปสู่การนำเสนออะไรบางอย่างนำไปสู่การเปรียบเทียบอะไรบางอย่าง ในแง่ของงานภาพเนี่ยก็ดูดีนะครับเพราะว่ามันเป็นงานภาพที่ต้องทำงานกับเนื้อเรื่องเป็นงานภาพที่ต้องเล่าเรื่องจริงๆฉากที่มันงดงามเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยความอำมหิตมันเป็นความงดงามที่มีความอำมหิตเกิดขึ้นอ้อที่ผมชอบอีกอันนึงก็คือว่ามันมันก็มีตัวละครบางตัวที่ถูกใส่เข้ามานะครับประหนึ่งว่าเป็นเป็นตัวแทนที่ใกล้คนดูมากที่สุดเพราะว่าในหนังเนี่ยมันเต็มไปด้วยไอ้คนที่มันไม่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยอ่ะมึงมีความสุขกับสิ่งนี้ในขณะที่กำแพงฝั่งนู้นมันมันเกิดอะไรขึ้นชินกันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแค่ว่ามันก็มีตัวละครบางตัวที่เขาใส่เข้ามาให้รู้สึกว่าเออมนุษย์จริงๆเนี่ยเขาเขาประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่ามันเป็นตัวละครที่ใกล้คนดูอย่างเรามากที่สุดนะครับซึ่งมันทำให้หนังเนี่ยมันดูมีอะไรมากขึ้น
Auch Gemüse, bisschen Kräuter auch Rosmarin.
timing ของหนังไม่นานนะฮะในวันที่เรามีหนังสองชั่วโมงนะฮะสามชั่วโมงอะไรนะฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยหนึ่งร้อยห้านาทีไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับซึ่งถ้ามันมันนานกว่านี้ผมก็ว่าผมอาจจะไม่ไหว มันทำงานพอดีมันไปทำงานชนกรอบพอดีอ่ะไอ้หนึ่งร้อยห้านาทีเนี่ยเออมันไปชนกรอบพอดีกับหลายๆสิ่งที่หนังต้องการจะบอกความรู้สึกเราอ่ะมันยังไม่ไปถึงจุดที่รับไม่ได้นะครับมันเป็นความกระอักกระอ่วนที่มันพอดิบพอดีผมยกตัวอย่างว่าหนังที่มันล้ำเส้นและเกินกรอบแล้วมันต้องการให้มันให้เรารู้สึกไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นหนังโซนนาซีอ่ะมันก็แค่ เอาศพมากระทืบหรือมายิงกระบาลแล้วก็จับมันกองๆแล้วโยนแล้วเผาแม่งต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่หนังเรื่องนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าแม่งแม่งชนกรอบพอดีอ่ะจะบอกว่าคือถ้ามันลงสตรีมมิ่งแล้วเรา เฉยๆกับหนังเรื่องนี้แล้วพอลงสตรีมมิ่งแล้วไปดูดีกว่าอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่แปลกก็ดูได้ไม่มีปัญหาแต่ผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่ น่าเสียดายถ้ามีคนที่เล็งๆไว้ว่าดูดีไหมนะ น่าสนใจไหมวะอุ้ยทำไมหลายคนมันบอกว่าง่วงวะกูดูดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้า วันหนึ่งมันออกจากโรงแล้วอะ แล้วมันไปสตรีมมิ่งอะ ทีเนี้ยคุณไปดูในสตรีมมิ่งอะคุณจะไม่รู้สึกแล้วว่าคุณจะ drop ลงไปอีกอะแม้ว่าคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันเด่นด้วยเสียงใช่ไหมเดี๋ยวกูเปิดลำโพงแม่งรอบตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันมันก็ยังไม่ใช่อาหารจานที่เชฟเขาใส่เครื่องปรุงมาให้คุณพอดีอะมันอาจจะกลายเป็นว่าพอคุณเปิดลำโพงเยอะๆมันอาจจะเป็นรสที่มันจัดเกินไปที่เขามันรสจัดเกินไปที่เขาจะนำเสนอนึกออกไหมฮะคุณอาจจะได้ยินเสียงปืนที่แม่งดังเกินไปจนแบบอ้าวเหี้ยตีกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้ผมเดาเอานะเออผมรู้สึกว่าเขาดีไซน์ออกมาแบบเนี้ยให้เราดูในโรงอ่ะมันจึงจำเป็นที่จะต้องดูในโรงจริงๆผมย้ำนะผมไม่ได้บอกให้ทุกคนจะต้องไปดูนะครับใครที่ไม่ใช่ทางเนี้ยก็ไม่ควรใครที่จะต้องการดูหนังป๊อปคอร์นและโคตรบันเทิงก็อาจจะไม่ เพราะคุณเพราะคุณก็จะเห็นแล้วว่าคุณกิฟก็ไม่ไหวคุณกิฟเป็นคนหนึ่งที่มาทักผมใน Facebook ว่าหลับแล้วหลับอีกนะครับคนโทรศัพท์มาก็เดินวันนี้เข้าใจได้เออมันไม่ใช่หนังที่แบบบันเทิงในแบบนั้นน่ะเออแต่อย่างที่บอกว่าใครที่แบบไอ้เหี้ยดูดีไหมวะมันมันมีกระแสตรงนี้ที่คนพูดถึงจุดนี้แม่งน่าสนใจว่ะเอ้ยแต่แม่งง่วงว่ะหรือแม้กระทั่งผมพูดนะเวลานี้มันมีจุดบางจุดหรือท่อนบางท่อนที่ผมพูดแล้วทำให้อยากดูอะไรเงี้ยเอ๊ะดูดีไหมวะเนี่ยผมว่าไปตัดสินใจอีกรอบนึงแล้วรีบตัดสินใจซะเออเพราะว่ามันก็เริ่มทยอยทยอยออกจากโรงแล้วล่ะแต่ณเวลานี้ยังเห็นมีอยู่บ้างนะมันยังมีอยู่มันยังมีอยู่ไปเช็ครอบดูฮะมันยังมีรอบอยู่เอางี้แล้วกันถือว่าเป็นหนังที่จำกัดความว่าศิลปะภาพยนตร์ในรูปแบบที่ใช้ประโยชน์ของเสียงได้เต็มศักยภาพแล้วกันแล้วคุณจะได้สัมผัสว่า The Zone of Interest เป็นหนังที่เฉียบขาดแล้วมันจะเกิดขึ้นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวจริงๆนะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับ Zone of Interest วิมานนาซีครับผมยอมรับว่ามีคนบอกว่าหลับง่วงเออแต่ว่าผมโชคดีที่ต่อติดทั้งสองเรื่องเลยนะครับก็เลยอยากนำมาเล่านำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เอ่อใครที่เป็นเพื่อน Facebook คงจะเห็นเลยนะที่ผมโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันคิดถูกนะครับไปดูในโรงเนี่ย The Zone of Interest ที่เพิ่งดูเมื่อวันพฤหัสนี้แล้วมันนำพาให้ไปนึกถึง Perfect Day ที่ผมข้ามไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มาพูดถึงสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วผมก็บอกว่าหนึ่งในสองเรื่องที่ว่านี้เนี่ยมีเรื่องที่ผมรักมากและจะรักมันอีกนานๆและเผลอๆตลอดไปนั่นก็คือเรื่องของ Perfect Day สปอยก่อนเลยสปอยความรู้สึกรู้สึกก่อนเลยหนังที่ผมบอกว่าผมชอบที่สุดนึกแบบเร็วๆคือ Schindler's List มันก็เลยซิงก์กับ The Zone of Interest ในขณะเดียวกันถ้าหนังที่ผมรู้สึกว่าผม feel good คิดแบบเร็วๆผมก็ชอบหนังญี่ปุ่นที่ผมรู้สึกชอบมันมาโดยตลอดนั่นคือ Always Sunset on Third Street ทั้งสามภาคนะครับก็อาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้แอบรู้สึกอยากดู Perfect Day อาจจะโดยเนื้อเรื่องหรืออะไรก็ตามอ่ะมันมี ตะกอนอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเออน่าดูเว้ยน่าสนใจจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีคนที่ไปดูก่อนหน้าผมนิดหน่อยบอกว่าง่วงอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ที่มันทำให้ผมจะได้เตรียมตัวไปนะครับกินชากินกาแฟไปแบบพอดิบพอดีถ้าทำงานมาหนักหรือเพิ่งตัดงานเสร็จก็จะไม่ดูนะครับวันนั้นควรจะเป็นวันที่ปล่อยจอยโล่งๆแล้วก็คาดหวังว่าจะไปกอบโกยความสุขเวอร์ไหมเวอร์ไหมแต่ประมาณนั้นเลยผมตั้งโหมดไว้ว่าผมจะได้เห็นคุณลุงคนเนี้ยนะครับในเรื่องเนี่ยคุณคุณคุณลุงฮิรายามะนะครับผมดูโปสเตอร์ก่อนแล้วผมรู้สึกว่าถ้าลุงคนนี้เขาแบกหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องเนี่ยโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มันคงจะเป็นหนังที่ไม่น่าจะหวือหวาอะไรนะครับแต่เห็นช่อมะกอกแล้วมันมันก็คงจะเป็นหนังที่มีคุณค่านะนี่คือโหมดแรกที่ผมเข้าไปดูโอเคพอเข้าไปปุ๊บใช่เลยมันเป็นไปตามนี้ Perfect Day เนี่ยมันเป็นหนังที่ง่ายๆเลยครับว่าด้วยเรื่องราวของเรื่องชีวิตประจำวันของคุณลุงที่ทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะเป็นอาชีพที่มันไม่ได้หวือหวาไม่น่าสนใจอะไรนะครับแต่หนังเนี่ยมันทำให้เห็นให้เราเห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณลุงแกเต็มไปด้วยความสุขในชีวิตการทำงานของแกในทุกๆวันชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะเข้าลูปเดิมลูปเดิมใครที่เล่าเนื้อเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับคำถามที่ตามมาแล้วมันจะน่าสนใจยังไงวะลูปของชีวิตแกคืออะไรฮะเริ่มเรื่องมามันก็จะเล่าตื่นเช้าแกก็จะแปรงฟันนะครับมุมเดิมโผล่หน้ามารดน้ำต้นไม้มีโกนหนวดบ้างนะครับออกจากบ้านก็จะไปกดตู้กินกาแฟนะครับกินกาแฟขึ้นรถเสียบเทปคาสเซ็ตฟังเพลงแล้วก็ไปขัดห้องน้ำขัดห้องน้ำแบบละเอียดด้วยนะแบบทุกซอกทุกมุมมุมไหนมองไม่เห็นกูก็จะเอากระจกพกพาไปส่องให้สะท้อนว่ามันต้องสะอาดนะครับตกตอนเที่ยงกินข้าวกล่องมองท้องฟ้ามองคนสังเกตคนถ่ายรูปด้วยกล้องธรรมดาทั่วไปยัดใส่กระเป๋ากลับบ้านเปลี่ยนชุดเข้าโรงอาบน้ำอ่านหนังสือนอนเนี่ยเนื้อเรื่องที่ที่พอจะเล่าได้เนี่ยใครถามก็จะเล่าแค่เนี้ยเวลานอนมันก็จะมีภาพที่มันเป็นเหมือนอาร์ตอาร์ตบางอย่างบูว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 ูแล้วภาพเหล่านั้นมันก็จะจางจางหายไปแล้วมันก็จะเริ่มที่แกตื่นเช้าแล้วก็วนลูปเดิมอะไรอย่างเงี้ยเล่าแค่นี้ดูเหมือนหนังมันดูจะไม่มีอะไรนะครับแต่ไอ้ความไม่มีอะไรนั่นแหละที่เราที่เราตั้งใจไว้ในการนำเสนอตอนต้นเรื่องเนี่ยกลายเป็นว่าการเล่าเรื่องของผู้กำกับวิม เวนเดอร์สเนี่ยผ่านตัวละครคุณฮิรายามะที่แสดงโดยคุณโคจิยาคุโชเนี่ยกลับมีความลงตัวที่ผมรู้สึกว่ามันน่ายกย่องคือมันไม่มากไม่น้อยเกินไปเสน่ห์ของหนังเนี่ยมันอยู่ที่ความพอดีของการเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ใช้ จังหวะเพลง ท่วงท่า เหตุการณ์ธรรมดาที่เหมือนธรรมดา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนก็รู้ฮะว่าใครที่มีชีวิตประมาณเนี้ย ที่คุณไปทำงานทุกวันที่เดิมอะ ตื่นเช้าในห้องห้องเดิมแล้วไปทำงานที่เดิมอะ มันก็เป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าเราไม่ต้องถึงขั้นสังเกตและมองดีๆหรอก คุณก็จะรู้ว่าในแต่ละวันน่ะ มันเหมือนรูปเดิม แต่มันจะมีความต่างออกไปตลอดเวลา การเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้มันเหมือนใช้เสน่ห์ของการดูเรียลิตี้ผสม เอ เอส เอ็ม อาร์ มารวมกับเนื้อเรื่องเนี่ย มาผสมกันแล้วมัน มัน มันแม่นอะ เออ จังหวะของคุณวินแกแม่น เขาบอกว่าดูเรียลิตี้แล้วมันจะไปสนุกอะไร ก็ไปดู Big Brother ไปดูนู่นนี่นั่นสิ ผมกำลังจะบอกว่าเหมือนที่ผมบอกตอนต้นว่าเขาใช้เสน่ห์ของเรียลิตี้กับ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาใช้ หมายความว่าเขาเอาเฉพาะจุด เวลาเราดูเรียลิตี้เราชอบอะไรล่ะ เขาเอาจุดเหล่านั้นน่ะมาใช้ในหนังเรื่องนี้ เขาไม่ได้ใช้ทั้งหมด เวลาดูเรียลิตี้มันจะมีบางอย่างที่นานจังเลย มันน่าเบื่อจังเลย ไม่ดูแหละ มันมี มันเปลี่ยนเว้ยอะไรเงี้ย แต่เขาเอาจุดเหล่านั้นมาทำให้เรารู้สึกว่า เออ เรา เราได้เห็นอะไรแบบเนี้ย ผสมกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไร เอ้ย ชอบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ไปดู YouTube สิ แต่กลับมาที่เดิมว่าเขาใช้เสน่ห์แค่บางส่วนที่เรารู้สึกว่ามันมีโหมดที่บางทีเราดู เอ เอส เอ็ม อาร์ เราชอบดูจังมันเพลินกับการดูตรงเนี้ย เขาก็เอามาใช้ใน Perfect Day นั่นก็คือการที่คุณผมเล่าปากเปล่าอะว่าไปดูลุงขัดห้องน้ำอะใครแม่งจะไปอยากดูวะ ใช่ไหมฮะ กลายเป็นว่าพอไปดูแล้วเนี่ย เราไปดูลุงแกขัดห้องน้ำจริงๆ เราไปดูแกขัดก๊อก เราไปดูแม้กระทั่งยกชักโครกมาไอ้ที่กูแอบเสียวกูจะเห็นอะไรวะไม่มีนะฮะไม่มีไม่มีสิ่งปฏิกูลอะไรให้เราได้เห็นนะยกชักโครกมาหยิบนู่นนี่นั่นขัด เขาใส่ใจในรายละเอียดของเสียงคือคล้ายๆไอ้ Zone of Interest เมื่อสักครู่เนี่ยแต่ว่าเป็นการใส่ใจของเสียงในอีกรูปแบบหนึ่งใน The Zone of Interest เขาใส่ใจเรื่องเสียงที่มันมาจากกำแพงฝั่งนู้น เพื่อให้เราได้จินตนาการว่าภาพแม่งเกิดอะไรขึ้นแต่ในเรื่องนี้เขาใส่ใจกับการเอาเสียงมาใช้ให้มันสมจริงกับอากัปกิริยาแล้วกิจกรรมที่ลุงกำลังทำอยู่ตรงหน้านั้นๆอย่างละเอียดเราเลยรู้สึกว่าเออไอเสียงกับความเรียลิตี้ที่เขาเอามาใช้ในหนังเรื่องนี้เออมันพอดี เออมันพอดีรู้สึกว่าเออมันเพลินเว้ย เออมันมีโหมดเพลินจริงๆในในขณะที่เราเพลินเนี่ยเรากำลังจะอีกนิดเดียวกูเบื่อแล้วนะเขาก็คัดแล้วก็เปลี่ยนไปกิจกรรมต่อไปของลุงอะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้ มันคือหนึ่งในโครงสร้างของ Perfect Day ที่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ใครก็ทำได้ แต่มันจะลงตัวอย่างเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยก็ลองทำดูสิเราไม่ได้บอกเหมือน Zone Interest มันจะเกิดขึ้นครั้งเดียวแต่หมายความว่าอันนี้แม่งทำได้ง่ายกว่าคือเราสามารถไปถ่ายอะไรก็ได้และเก็บเสียงดีๆอ่ะแต่ว่าจังหวะล่ะเออคุณจังหวะดีเท่าเท่าสิ่งที่ผู้กำกับวิมทำได้หรือไม่ถ้าไม่เก่งจริงหลับแน่นอนนี่ขนาดเก่งขนาดนี้ยังมีคนดูหนังเรื่องนี้แล้วหลับเลยซึ่งก็ไม่ผิดมันไม่ใช่ทางมันทำให้ผมดู Perfect Day อ่ะตอนผมดู Perfect Day เป็นช่วงที่ผมไปสัมภาษณ์คุณอนันดาพอดี เอออันนี้แอบมาเล่านะอันนี้แอบมาเล่าไม่เกี่ยวกับหนังนะผมไปสัมภาษณ์คุณอนันดามาพอดีแล้วคอนเทนต์นั้นน่ะผมก็คุยกับเขาว่าคุณอนันดาคุณคุณมีหนังที่เวลาอยาก relax แล้วดูอ่ะมีไหมวะอะไรเงี้ยตอนนั้นเขานึกไม่ออกเขาก็บอกว่าเวลาเขาอยาก relax เขาก็เปิดไอ้เนี่ยดู เอ เอส เอ็ม อาร์ อันนึงเป็นชั่วโมงเลยมันเหมือนการสร้างบ้านไปดูว่าขัดไม้ขัดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เพลินดีนะมันรู้สึกว่าชีวิตได้พักผ่อนดีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอคุยไปคุยมาแกก็แกก็พูดถึงหนังของ Terrence Malick เออมาว่าเออมันรู้สึกว่ามันได้พักผ่อนมันได้ดูอะไรไม่รู้แบบเออไปเรื่อยๆดีมันได้รู้สึกว่าจิตใจได้พักวางดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แค่แอบมาเล่านะผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าผมไปเจอเขาอีกทีผมก็คงจะแนะนำ Perfect Day เขาได้ดูเหมือนกันเพราะว่าเออถ้าเขาชอบพักใจกับอะไรแบบนี้ เนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนจะธรรมดา แต่อย่างที่บอกว่ามันกลับแข็งแรงมากเหมือนเหมือนเรากินอาหารมื้อธรรมดาครับแต่มันกลมกล่อมจนแบบสามารถกินอาหารมื้อนี้ได้บ่อยๆเออมันแข็งแรงตรงที่ว่าพอมันเริ่มวนลูปชีวิตในแต่ละวันของลุงอ่ะมันจะทำให้คนดูอย่างเราเริ่มซึมซับได้แล้วว่าเออจริงๆมันมันไม่ได้เหมือนกันสักวันนะมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นปลีกย่อยตลอดเวลาแล้วมันก็น่าดูน่าสนใจจังอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันมีจุดที่ทำให้เกิดความไม่ปกติเออมันก็ไม่ใช่ว่าหนังจะวนอย่างนี้ไปทั้งเรื่องมันก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามามันมีคนบางคนเข้ามาเออมันก็ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันมีบีทมากขึ้นบนความชีวิตธรรมดาของหนังเรื่องนี้นะครับอันนี้ผมไม่ไปต่อแล้วกันนะครับไปดูเองในโรงเพื่อเป็นการยืนยันว่าเอ้ยมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ลูปอย่างนี้ทั้งวันนะเว้ยมันก็มี เนื้อเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตลุงอ่ะไม่ปกติแล้วเออผมบอกแค่นี้แล้วกัน แล้วมันก็จะได้เห็นว่าพอมันมีความไม่ปกติเข้ามาเนี่ยลุง react ยังไงกับสิ่งนี้นะครับแล้วมันมี quote คำหนึ่งที่มันสามารถเป็นคำธรรมดาที่บ่งบอกหนังเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือวันหลังก็คือวันหลังวันนี้ก็คือวันนี้แหมมันช่างเป็นคำธรรมดาที่อธิบายหนังเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีจริงๆนะครับผมว่าถ้าใครไปดูเนี่ยแล้วรู้สึกว่าคำนี้มันทำงานจริงๆอ่ะเออมันคือการประสบความสำเร็จในการดูหนังเรื่องนี้ของคุณเลยทีเดียวอืมแอบได้ยินว่าอลิสก็ชอบเหมือนกันแต่โดยส่วนตัวเนี่ยมันกลับชอบมากขึ้นไปอีกด้วยความที่พอดูแล้วอ่ะมันรู้สึกว่าตัวผมอ่ะ relate กับลุงโอ้โหมากมากพอสมควรเลยไม่ใช่ว่าแบบเออผมแก่ตัวแล้วผมจะไปขัดห้องน้ำนะมันเป็นความธรรมดาที่มันตรงกับชีวิตมันเลยทำให้หนังเรื่องนี้มันรู้สึกว่าสมจริงจังเลยผมก็รู้สึกว่าชีวิตผมก็ประมาณเนี้ยเออในเวลาเนี้ยแล้วแก่ตัวไปผมก็คงประมาณนี้แหละเขาถ่ายทอดมารวมทั้งการแสดงของ คุณลุงอ่ะมันไม่รู้สึกมันคือการแสดงอ่ะมันคือการได้ดูชีวิตชีวิตธรรมดาที่มันสนุกจังเลยอ่ะถ้าไม่รวม Family Time ที่มันต้องมีอยู่แล้วซึ่งผมก็ enjoy กับชีวิต Family Time อะนะแต่ใน part ชีวิตหนึ่งผมก็ชอบอยู่คนเดียวแล้วก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วมันมีความสุขจริงๆนะในโลกที่มันว้าวุ่นในโซเชียลที่มันว้าวุ่นที่หลายคนบอกว่าไม่มีใครเหงาจังเลยอยู่คนเดียวจะอยู่ได้ยังไง Perfect Day เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าอยู่คนเดียวมีความสุขได้จริงๆมันเกิดขึ้นจริงๆนะเออรวมทั้งกิมมิคอะไรบางอย่างในเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้ใครที่ยังไม่ดูก็ไม่ถือว่าเป็น spoil ใครที่ดูแล้วก็จะ get กับคำที่บอกว่าเวลาเงาซ้อนกัน มันจะมืดอีกหรือเปล่าเออก็ไปดูแล้วกันว่าไอ้ประโยคเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนไหนของหนังนะครับถ้าได้ไปดูเออแล้วก็แน่นอนว่าพอดูหนังจบ ก็ ไปหา Soundtrack House of the Rising Sun ของ The Animal นะครับไปฟัง Perfect Day นะครับของ Lou Reed นะครับแล้วก็มีเพลงอีกมากมายที่พอดูหนังจบไป search ทันทีว่า Soundtrack ประกอบ Perfect Day อยู่ไหนจ๊ะซึ่งมีใน Spotify ด้วยนะครับก็ไปตามหาชมหาฟังกันได้นะครับด้วยความบังเอิญนะครับก็ไปเห็นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับค่ายนะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียค่ายนะก็ผมจะบอกว่าด้วยความยินดีแล้วกันด้วยความยินดีไม่ได้ยินดีกับค่ายนะด้วยความยินดีกับทุกคนที่ฟังไลฟ์อยู่นะเวลานี้หรือด้วยความยินดีที่ใครก็ตามที่อาจจะได้ฟังไลฟ์นี้หรือคลิปนี้ก่อนวันที่ยี่สิบมีนานะครับก่อนเข้ารายการผมไปเจออันนี้พอดีนะครับด้วยความยินดีถ้าคุณจะได้ไปดู Perfect Days ตามใบปิดนี้นะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบ วันพุธนะครับแล้วคุณจะได้เสื้อได้โปสการ์ดด้วยซึ่งผมอยากได้มากผมอยากได้มากซึ่งผมไม่มีโอกาสได้แน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่ชอบดูอะไรตอนเย็นแล้วแล้วก็สองมันเป็นวันพุธนะครับมันวันพุธเดี๋ยวเราคงจะต้องได้เจอกันใน Movie Party คืนขยี้หนังซึ่งขอแสดงความยินดีถ้าใครจะได้ไปดูในรอบนี้และได้เสื้อได้โปสการ์ดกลับไปด้วยนะครับเอามาขายต่อได้เดี๋ยวซื้อ <laughs> นะครับก็แสดงความยินดีด้วยถ้าใครจะได้ไปดูในวันเวลาดังกล่าวได้เสื้อไปด้วยเก็บไว้ Perfect Day มีคุณค่ามากนะครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับทุกคนด้วยจ้า